จริงๆตอนนี้นะหลายคนอาจจะไม่ได้จับตามองไปที่สภาผู้แทนราษฎร อย่างวันนี้เลือดสาดต้องปิดประชุมเร็วมากทราบว่าวันนี้มีพระราชบัญญัติที่รัฐบาลเสนอ
ค่ะ
พระราชบัญญัติการขนส่งทางรางเกี่ยวข้องกับระบบรางทั้งหมดทั้งการรถไฟแห่งประเทศไทยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยสัมปทานเอกชนรถไฟความเร็วสูงอะไรต่ออะไรเนี่ยเข้าสภาไปปรากฏว่าไม่รู้ยังไงไม่สามารถจะลงมติรับหลักการในวาระแรกแล้วก็จะใช้ร่างไหนเป็นร่างหลักในการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ
ค่ะ
วิสามัญซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามีผลกระทบในอนาคตเยอะมากนะแล้วมันยังไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพระราชบัญญัติตั๋วร่วมในอนาคตนะ
อืม
ก็ปรากฏว่ามีความขัดแย้งกันยังไม่ทันได้ลงมติซึ่งผมไม่รู้ว่า จะทันก่อนปิดประชุมสมัยนี้หรือเปล่าถ้าไม่ทันก็ค้างไปยาว
ค่ะ